สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Rung Trip Channel ค่ะ วันนี้ Rung Trip จะมาทำเมนูสุขภาพนะคะ นั่นก็คือยำสลัดทูน่าค่ะ ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักเรามาเริ่มไปด้วยกันค่ะ Hi everyone, welcome back to my channel. Today I will make a healthy dish which is called spicy salad tuna. If you want to lose your weight, let's start with me. Let's see the ingredient. This group for make salad sauce. ส่วนผสมในการทำสลัดนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มสำหรับทำน้ำซอสสลัดนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 300 กรัมค่ะ 300 กรัม coconut sugar น้ำปลานะคะ 5 ช้อนโต๊ะ 5 tablespoon fish sauce น้ำมะขาม 3 ช้อนโต๊ะนะคะ 3 tablespoon tamarind juice แล้วก็น้ำ 50 มิลลิลิตรนะคะ water 50 ml เซตนี้จะเป็นเซตสำหรับผักสลัดนะคะ Green Oak มะเขือเทศ Tomato หอมแดง แครอท ต้นอ่อนทานตะวัน Sunflower seedling ต้นอ่อนลันเตา Lantau sprouts Radish แครอท แล้วก็ lime และส่วนผสมหลักที่ขาดไม่ได้นะคะ Tuna 1 can tuna เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำซอสสลัดก่อนเลยนะคะ Make salad sauce first. ใส่น้ำตาลลงในหม้อ 300 กรัมนะคะ Add 300 gram coconut sugar. ใส่น้ำปลา 5 ช้อนค่ะ Add 5 tablespoon fish sauce. แล้วก็ใส่น้ำมะขาม 3 ช้อนนะคะ Add 3 tablespoon tamarind juice. ใส่น้ำ 50 มิลลิลิตรค่ะ Add 50 ml water. เสร็จแล้วเราก็นำไปเคี่ยวนะคะบนเตานะคะ Then bring to cook. ใช้ไฟอ่อนนะคะ Use low heat.
แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมนะคะ จนกระทั่งเดือดแล้วก็น้ำตาลละลายหมดนะคะ Simmer the mixture until it boils and the sugar is completely dissolved. ตอนนี้น้ำซอสสลัดของเราก็เดือดแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ Salad sauce is now cooked. เดี๋ยวเรามานำผักสลัดใส่จานไว้ก่อนนะคะ Put salad vegetable into plate. เดี๋ยวเรามาทำยำทูน่ากันนะคะ Let's make tuna salad. Move water from tuna. Add tuna into salad bowl. แล้วก็ใส่ทูน่าลงไปในถ้วยสลัดชามสลัดนะคะ ใส่น้ำยำ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ Add 4 tablespoon salad sauce. เดี๋ยวใส่น้ำมะนาวอีกนะคะ ใส่น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะนะคะ Add 3 tablespoon lime juice. คนให้เข้ากันค่ะ Mix well together. And then add chili.